สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมวัตถุมงคลเครื่องรางของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับ เอาพระแห่งโชคลาภนะครับ มาให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับ พิมพ์นี้เนี่ย แกะแบบ ผมว่าสุดยอดมากเลยครับ นี่เลยครับ พระแกะได้ลึกมากเลยดู สิ เนี่ยมิติไม่รู้เขาแกะได้ยังไงนะครับ เป็นซุ้มลึกนะครับ แล้วก็นี่ครับด้านหลัง อันนี้ผมยังไม่บอกเลยนะว่าเป็นของครูบาอาจารย์ท่านไหนนะครับ แต่ว่า หลายๆท่านเห็นก็อ๋อกันแล้วแหละ คือพิมพ์นี้เนี่ยมีพิมพ์ที่แบบ เป็นลงทองแล้วก็แบบลงรักดำแล้วก็ปิดทองเฉพาะจุดนะครับ แบบ โหสวยมากอะผมเห็นแล้วแบบสวยเลยครับ เป็นแบบยุคเก่านะครับ แต่ว่า จริงๆก็เอาแบบอย่างเงี้ยไปทำเองก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมก็อยากจะอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ให้เป็นสภาพเดิมๆนะครับสำหรับที่เห็นเป็นพระสวยๆเนี่ยครับเป็น เรียกว่าเป็นพระ สังกัจจายน์นะครับ อุ้มพระปิดตาเนื้อผงหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ จังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ สำหรับ รุ่นนี้เนี่ย สร้างค่อนข้างน้อยอยู่ครับ ก็คือสร้าง จำนวนสร้างประมาณ หนึ่งพัน องค์นะครับ แต่ว่าผมก็ยังอันนี้คือตามบันทึกนะครับ หนึ่งพัน องค์ นะครับ ก็ยังพบเห็นในท้อง ในท้องตลาดในสนามอยู่นะครับ บางทีผมไปเจอในกอง เกียรติกองประคองชีพนะครับ สามสิบ บาทสมัยยุคก่อนนะครับ จนตอนนี้แบบมาองค์ละห้าสิบ บาท แล้วตอนนี้เริ่มเป็นองค์ละร้อยแล้ว <laughs> เริ่มไม่ใช่เกียรติกองประคองชีพแล้ว เริ่มแบบมูลค่าหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางกองแบบกองนี้หนึ่งร้อยกองนู้นสองร้อยนะครับ เมาส์กันเข้าไปนะครับ <laughs> เราเราพูดถึงเรื่องพระกันต่อนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีสองพิมพ์นะ มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ ด้านหลังก็มีสองยันด้วย เป็นยัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ยัน ยันเก้ายอดใช่ไหม ของท่าน แล้วก็มียัน ที่ด้านหลังเป็นยันเต็กนะครับ อันนี้นะครับ ยันเต็กเป็นอักขระ อักขระที่เห็นเนี่ยครับ ก็เขียนว่าเต็ก นะครับ ภาษาเป็นตัวขอมนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็นจริงๆก็คือเป็นชื่อ ครูบาอาจารย์ ที่ที่ทำพระรุ่นนี้ถวายท่านนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือเนี่ย ความเข้มขลังของท่านนี่คือมีตำนานเล่ากันว่านะครับ ตำนานนะครับก็คือเป็นเรื่องเล่านะครับ ไม่ได้มีการ มีเป็นหลักฐานอะไรชัดเจนนะครับ ก็คือท่านสามารถเสกผ้าให้บินเหมือนเป็นผีเสื้อได้ได้ได้อย่างเงี้ยครับ ก็คือแบบ ความพุทธคุณของท่านนี่ไม่ธรรมดานะครับ ส่วน พุทธคุณหลักๆของพระเครื่องของท่านที่เขาเชื่อกันก็คือ จะเป็นเรื่องความคงกระพันชาตรีนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย ตาม บันทึกได้บอกไว้ว่าเป็นรุ่นที่แบบท่านเน้นปลุกเสกทางด้านโชคลาภนะครับ สวยมากเลยอะเนาะพิมพ์นี่สวยจริงๆนะครับ ผมให้ดูใกล้นะ พิมพ์เล็กก็มีแต่พิมพ์เล็กก็จะไม่ได้ ไม่ได้แบบ พุทธศิลป์ลึกขนาดนี้นะครับ ไม่ลงกล้องก็ได้เลยเนี่ย เนี่ยครับ สวยเนาะสวยไหม มากๆนะครับแล้วก็ มีมิติคมชัดลึกเนี่ยครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยลึกมากเลยนะ ซุ้มเนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าช่างแกะเขาแกะได้ยังไงนะ ขอลงกล้องอีกทีหนึ่ง เนี่ยนี่ผมเอียงพระอยู่นะ นี่พระปิดตาครับเนื้อก็จัดด้วยนะ ตรงนี้ถือว่าเนื้อจัดมากนะครับ พิมพ์เนี่ยผมเห็นก็มีหลาย พิมพ์อ่ามีหลายสีนะครับเนื้อองค์พระมีออก ขาวองค์นี้อมเขียวใช่ไหมครับมี มีแบบลงรักปิดทองเฉพาะที่นะครับมี สีต่างๆหลายๆสีนะครับเท่าที่เห็นนะครับ แต่ว่าตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่นพระเนื้อจัดๆดังนั้นเนี่ยผมก็เลย เก็บพระอะไรอย่างเงี้ยครับเนื้ออมเขียวๆจัดๆเข้มๆอย่างนี้มานะครับ สำหรับรุ่นนี้ประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือมากมายนะครับแล้วก็ ตอนช่วงที่หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือแพงๆนะครับก็ รุ่นนี้ก็ปาเข้าไปหลายพันอยู่นะครับแต่ตอนนี้ราคา ก็ตกลงมาเหลือหลักร้อยนะครับซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่เราจะเช่ามา ห้อยคอบูชากันนะครับ <laughs> นี่ครับด้านหลังยันเต็กนะครับ ถามว่าหลังเรียบมีไหมมีนะครับพิมพ์เล็กหลังเรียบก็ ก็มีแล้วก็ของปลอมมีไหมก็มีอีกนะครับแต่ของปลอมเนี่ย พิมพ์จะไม่คมชัดในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับพิมพ์จะไม่ชัดอย่างนี้นะ ของปลอมนะ ทุกท่านจดจำให้ดีนะครับ คือเม็ดพระศก ขององค์พระสังกัจจายน์นี่ คือแบบ ก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ครับรายละเอียด ชัดไหมเนี่ย เนี่ยครับ คือซุ้มลึกมากขนาดว่าเป็นเงา ทำ <laughs> ให้มองเห็นยากนะครับแต่องค์จริงเนี่ยถ้าใครได้ถือนี่จะแบบ โอ้พิสมัยในความคมชัดมากนะครับส่วน ตามประวัติพระสังกัจจายน์กับพระปิดตาเนี่ยก็คือ ก็คือองค์เดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่า องค์พระสังกัจจายน์ตอนที่ท่านเข้านิโรธสมาบัตินะครับท่านเอามือปิดตาไว้นะครับตอนที่ท่าน อยากรู้บางเรื่องนะครับที่ ที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมท่านพูดตัดออกมานะครับก็เลยท่านก็เลยเข้านิโรธ ด้วยท่านั่งปิดตานะครับ ซึ่งก็ คนในสมัยโบราณก็เลยเอา อุปเทศในเรื่องของการปิดตาครั้งนั้นนะครับซึ่งได้คำตอบมาว่าทำไมท่านถึงมีโชคลาภเนี่ยครับเอามาเป็นคติหนึ่งในการที่สร้างพิมพ์พระปิดตาขึ้นมาเพื่อแสดงถึงโชคลาภแล้วก็ มหาเสน่ห์นะครับเพราะว่า เป็นตำนานจะเล่าแล้วยาวเหมือนผมเคยเล่าไปในคลิปหนึ่งแล้วอะยาวมากเลยนะครับก็ก็อาจจะลองไปตามฟังดูนะครับเพราะว่า เหมือนกับเป็นตำนานตำนานหนึ่งนะครับที่ที่เคยมีบันทึกเอาไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับ พระปิดตาเอ้ยพระสังกัจจายน์อุ้มพระปิดตานะครับ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ เป็นรุ่นที่ เด่นทางด้านโชคลาภนะครับ ซึ่งเหมาะกับ ยุคเศรษฐกิจในยุคนี้นะครับซึ่ง มีเจ้าของธุรกิจค้าขายออนไลน์โผล่ขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับถ้าใคร อยากจะเอาไปให้ คนรู้จักที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือให้แฟนที่เป็น พ่อค้าแม่ขายอย่างเงี้ยก็ก็เอาไปได้เลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นี่ ผมแนะนำจริงๆนะครับแต่แต่ผมไม่ได้ออกนะครับอันนี้ผมให้ดูเฉยๆก็ลองไปหาดูนะครับหาไม่ยากนะผมว่ารุ่นนี้หาไม่ยากจริงๆนะครับแล้วมูลค่าก็ยังหลักร้อยอยู่นะครับไม่ได้แพงมาก สำหรับวันนี้ผมสารพัดเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับหากใครชอบใจก็กดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะครับแล้ว ถ้าหากว่าใคร สนใจพระ ดีราคาถูกเนี่ยก็ กด Subscribe รอเลยครับผมเอามาลงเอามาทยอยลงเรื่อยๆนะครับตอนแรกคิดว่าจะหมดแล้วแต่ปรากฏว่าก็มีเรื่อยๆเหมือนกันนะสำหรับ ของดีราคาถูกในประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ผมสารพัดเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ